สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คน มิตรที่แคนแฟนที่รัก มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน กินข้าวห่วมผา กินปลาห่วมถ้วย กินกล้วยห่วมหวี กินปีห่วมทาง อาบน้ำห่วมขัน มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงมื้อนี้เด้อได้หยังมาดินี่ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยทอดปลาหมึกปลาจิโกเนี่ยมีหน่อไม้พร้อมหน่อไม้ต้มจากบ้านเฮามื้อนี้มาผักกับกับผักแก้มนี่นี่มีผักขานำอ่ะเท่าที่เห็นแล้วเนาะมะละก็มีพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายใหญ่ห้างคือเก่ามาคำแรกแหกหมานรถพี่น้องเอากองเข่าน้อยอีกแล้วมื้อนี้เนาะกองเข่าน้อยคู่ใจพี่น้องเอ้ยหืมคิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยอืมคันหัวยิบยิบเลยพี่น้องอืมคำใหญ่ๆคำแรกแหกหมันอืมอืมอืมเข้ากันเข้ากันพี่น้องเอ้ยผักขากับตำบักหุ่งกันเลยเนาะเป็นฮือน้อย นี่ทอดเองละมื้อเนี้ยหน่อไม้มาจากบ้านเฮาพุ่นเด้พี่น้องอืมอืมคุยใส่ไปเลยตำบักหุ่งเนี่ยอืมใจกับปลาที่โกกันขวัญใจคนยากอีกแล้วอืมอืมอื กรอบพี่น้อง แซ่บ หากินง่ายๆคือเก่า กินอยู่ห้องอยู่หอคือเก่ามื้อเนี่ยห้องน้อยๆแคบๆพัดลมปลิวแว่ๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยหากินซ้ำตาย ตามสไตล์โยล่ะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่โอ้ยต้มหลายน้ำเด้อพี่น้องมาจากบ้านเฮา ต้มแล้วแล้วน้ำที่สามแล้วนะ จืดดีหวานมันนะ อืม ครับ เป็นงานมาไม่เมื่อยนี่โอ้ย ได้ตำบักหุ่งเนาะ ได้แกงหน่อไม้อะหรือได้หยังเนาะไปให้ไปนานี่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อยู่พี่ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องคือเก่าเลยเด้อพี่น้องเลยอยู่ทางบ้านเฮาเป็นจั่งไรแน่เนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ หาข้าวหาน้ำมากินพร้อมกันโลดพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้โยในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ แม้นสิบ่ได้อย่างไรไอโยกับ มักเนาะมักเป็นคนมักออกคลิปเฮ็ดคลิปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาพ้อกับพี่น้องประจำล่ะถ้าบ่เบื่อหน่ายกันขอเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับ ฮะน้อง อืม บ่เค็มพี่น้อง พอกิน สมัยตะกี้เนาะอยู่บ้านนอกเฮาเนาะได้กินปลาขี้โกเนี่ยโอ้โหเค็มเกือบไตขาดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่มันประหยัด กินได้โดน ถ้ามันเค็มหลายก็บ่ได้กินโพนะบ่ได้กินคำใหญ่นะสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ กินได้โดนยอมกินเอาเข้าเส้นหลายๆปลาเส้นน้อยเนาะมันเค็มพี่น้อง อืม น้ำไม่เข้ากันครับ ตำหุ่ง <coughs> อื้อหือ เอาเข้าใส่น้ำมันสิแสบท้องเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไม่ไหวเด้อแสบท้อง ปลาหมึกเป็นปลาหมึกรุ่นน้อยพี่น้อง แต่ก็เข้ากันอยู่เด้อ คุยเด้อ แนวใดมันนี่แซ่บอ่ะบ่ได้ใส่ซ้อนใส่จองหรอกพี่น้องเอ้ย แบบบ้านๆเฮาเนี่ยใส่มือนี่ล่ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ผู้ใดว่ากินมุมมามก็ยามมันแซ่บเนาะพี่น้อง คุยคุย ตำหุ่งนี่เข้ากับสุย่างนี่หลีเนาะพี่น้องเนาะ กินกับหยังก็แซ่บ หาอยู่หากินแบบง่ายๆแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องเนาะ เอา คำนี้อายุสิส่งท้ายพี่น้องก่อนเนาะ ก่อนพี่น้องสิไปทำงานหรือไปไสขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จ เฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาชมคลิปนี้ อ่ะ ส่งท้ายพี่น้องซ้ำนี่แหละเนาะคิดฮอดก็มาฝากมาต้อนกันคือคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินเด้อบ่ได้กินอย่าฟ้าวตายบ่ตายก็ฟ้าวหากินรถพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนมาที่มาชมคลิปนี้ก็อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวกินลาบงัวขัวไก่สุผู้สุคนฝากเป็นกำลังให้แรงใจให้โยทำคลิปตอนต่อๆไปในเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ